สวัสดีจ้า มานี่ มากินส้มบักม่วงซีค่ะ บักม่วงป่า นี่ดูใกล้ๆ ค่ะ มะม่วงป่า นี่ อันนี้แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาร้า มาแล้วมากินด้วยกันค่ะ ปาดครึ่งค่ะ ปาดคนละครึ่งเลย มา มาค่ะเบิ่ง หัวผักบัวจ้ะ คุยปลาแดกตอนจ้ะ ม่วงซีม่วงป่าจ้ะ คือบางตัวก็คือสิอยากนะมันเนี่ย เงียวๆ มาอีกละ <laughs> อีเหมียวก็เงียวๆ มา <laughs> มาค่ะ คำใหญ่ๆ อร่อยจุใจจ้ะ หัวผักบัวใส่นำ รสชาติก็จะออกคิวๆ จักหน่อยนึงเนาะค่ะ ม่วงป่า คุยตอนปลาแดกใส่นำ แซ่บ ตอนปลาแดกไปแล้ว แซ่บๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ